ถ้าสาเหตุที่คุณขึ้นรถเมล์ไม่เป็นเนี่ยเป็นเพราะว่าคุณไม่รู้ต้องขึ้นรถเมล์สายอะไรนะครับผมจะบอกมันง่ายมากๆนะครับแค่คุณดูคลิปนี้จบเนี่ยคุณก็จะขึ้นรถเมล์เป็นแน่นอนและที่สำคัญเนี่ยถ้าคุณหาสายรถเมล์เป็นนะครับคุณจะหาวิธีการเดินทางแบบอื่นเป็นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกด save คลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ อย่างแรกคือคุณต้องมี สอง แอปนี้นะครับ Google Map และ Viabus โดย Google Map เนี่ยเราจะใช้ดูสายรถเมล์นะครับและใช้ Viabus ดูตำแหน่งรถเมล์และข้อมูลอื่นๆนะครับวันนี้ผมขอยกตัวอย่างโดยการเริ่มต้นที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแล้วกันนะครับโดยปลายทางที่เราจะไปเนี่ยคือหัวลำโพงผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องขึ้นรถเมล์สายไหนนะครับแต่หลังจากที่ผมใส่ location เรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็จะเลือกไอคอนรูปรถไฟตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่ามีสายรถเมล์ต่างๆแสดงขึ้นมาและตรงนี้สำคัญมากนะครับอย่าลืมเลือกเวลาที่เราต้องเดินทางด้วยนะครับเพราะว่าถ้าคุณไม่เลือกเนี่ยแอปจะเลือกเวลาปัจจุบันแล้วถ้าเกิดคุณมาเปิดดูตอนดึกๆเนี่ยอาจจะได้ข้อมูลไม่ครบเพราะบางคันเนี่ยอาจจะหยุดวิ่งไปแล้วนะครับโดยสรุปในเคสนี้นะครับมีรถเมล์ที่ขึ้นได้คือสายหนึ่งร้อยแปด ห้าสองเก้า แล้วก็สามสิบสี่นะครับทีนี้พอเรารู้ว่าต้องขึ้นรถเมล์สายอะไรแล้วเนี่ยให้เราไปดูใน Viabus ต่อนะครับผมจะเลือกขึ้นสายหนึ่งร้อยแปดเป็นหลักนะครับซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยเราก็เลือกหาข้อมูลใน Viabus แบบที่ทำใน Google Map ได้นะครับแต่ช่อง search เนี่ยมัน search ได้แค่ชื่อป้ายรถเมล์นะครับและถ้าคุณไม่รู้ชื่อป้ายรถเมล์เนี่ยก็จะหาไม่เจอครับแต่ถ้าเพื่อนๆอยู่ใกล้แถวนั้นนะครับ จี พี เอส เนี่ยมันจะเลือกป้ายที่ใกล้ที่สุดให้เรานะครับอ่ะแต่ทีเนี้ยอนุสาวรีย์มันมีถึงสี่เกาะเลยนะเราจะรู้ได้ไงว่าสายหนึ่งร้อยแปดเนี่ยมันต้องขึ้นตรงเกาะไหนให้คุณเลือกไอคอนแว่นขยายตรงขวาบนนะครับแล้วก็เลือกตรงคำว่าสายพิมพ์เลขสายลงไปนะครับกรณีนี้คือหนึ่งร้อยแปดแล้วก็เลือกรูปรถเมล์สีกลมนะครับเพราะว่าสีฟ้าน่าจะเป็นของประเทศอื่นแล้วก็มาดูป้ายรถเมล์ที่สายหนึ่งร้อยแปดผ่านตรงนี้นะครับคุณจะเห็นว่าสายหนึ่งร้อยแปดเนี่ยมันผ่านเกาะไหนบ้างแต่เนื่องจากสายนี้นะครับมันวิ่งเป็นวงกลมเลยจะมีทั้งวนซ้ายวนขวาซึ่ง L เนี่ยก็จะแทนวนซ้ายนะครับส่วนตัว R เนี่ยก็จะแทนวนขวานะครับคุณจะเห็นว่าวนซ้ายเนี่ยผ่านเกาะราชวิถีนะครับส่วนวนขวาเนี่ยผ่านเกาะพญาไทและคำถามสำคัญเลยนะครับคือจะขึ้น L หรือขึ้น R ดีนะครับซึ่งเคสนี้นะครับเป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะให้คุณลองไปกดที่ป้ายรถเมล์ดูครับอ่ะเดี๋ยวผมกดตรงเกาะราชวิถีก่อนนะครับคุณจะเห็นว่ามันอ้อมไปบางพลัดแต่หัวลำโพงเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะครับแปลว่าในเคสนี้เนี่ยเราควรที่จะขึ้นวนขวานะครับเพราะว่ามันใกล้กับหัวลำโพงมากกว่าก็โดยสรุปแล้วนะครับในเคสนี้เนี่ยเราก็จะขึ้นสาย หนึ่งร้อยแปด อาร์ ที่เกาะพญาไทนั่นเองครับและที่สำคัญนะครับคือเราสามารถดู จี พี เอส ของรถได้ด้วยนะครับซึ่งฟังก์ชันนี้เนี่ยก็จะช่วยให้เรากะเวลาได้ไม่ต้องมาคอยกังวลว่ารถเมล์จะมาเมื่อไหร่นะครับก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของแอปนี้เลยก็เป็นยังไงกันบ้างครับถ้ายังสงสัยตรงไหนเนี่ยหรืออยากให้สอนอะไรเพิ่มเติมเนี่ยคอมเมนต์มาได้เลยนะครับและถ้าไม่อยากพลาดความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามมาด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย